สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับ Channel เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกกันเลยนะครับ ช่วงเย็นนี้นะครับในเวลา 18:30 น.นะครับ ทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับ ก็จะลงทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ ด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทีมเอฟเวอร์ตันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ย้ำนะครับ เวลาการแข่งขันช่วงเย็นนี้ก็คือเวลา 18:30 น.นะครับ มาดูตารางคะแนนตอนนี้สักนิดนะครับ ตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางนะครับ ลงเล่นไปแล้ว 8 เกมนะครับ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ยิงได้ 18 ประตูนะครับ เสีย 9 ประตูนะครับ ประตูได้เสียบวก 9 มีอยู่ 17 คะแนนนะครับ ถ้าช่วงเย็นนี้นะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราชนะทีมเอฟเวอร์ตันได้นะครับ และยิงประตูได้มากกว่า 2 ลูกนะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในทันทีนะครับ ก็มาลุ้นและเอาใจช่วยเหล่านักเตะลิเวอร์พูลไปด้วยกันนะครับทุกคน ประเด็นต่อมานะครับ มาดูความพร้อมของนักเตะทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ เว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับ สื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาสรุปความพร้อมของนักเตะทั้ง 2 ทีมก่อนเกมช่วงเย็นนี้ไว้ดังต่อไปนี้นะครับ มาเริ่มทางฝั่งทีมลิเวอร์พูลก่อนนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับยืนยันว่าโรเบิร์ตสันต้องเข้ารับการผ่าตัดไหล่นะครับ หลังผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าการผ่าตัดเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดนะครับทำให้โรเบิร์ตสันนะครับจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมลิเวอร์พูลสักพักใหญ่เลยทีเดียวนะครับ และไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าโรเบิร์ตสันจะต้องรักษาตัวนานแค่ไหนนะครับ แต่การผ่าตัดไหล่นะครับไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับ ที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับ ส่วนกักโปนะครับนั้นนะฮะคล็อปก็ได้ชี้แจงว่ากักโปสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับ ดังนั้นคล็อปนะครับจึงจะมาตัดสินใจกันอีกครั้งนะครับ ว่าจะส่งกักโปลงเล่นหรือไม่ในวันนี้นะครับ เคอร์ติสโจนนะครับลงเล่นเย็นนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ เนื่องจากยังติดโทษแบนนะครับ แต่ติโอโกโชตานะครับสามารถลงเล่นได้หลังพ้นโทษแบนแล้วนะครับ เบนโดกมีปัญหาที่กล้ามเนื้อนะครับ ระหว่างไปเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ U21 นะครับ และไม่ฟิตพอลงสนามช่วงเย็นนี้นะครับติอาโกไบเซติกนะครับ คอนเนอร์แบดลีย์ยังคงรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนลุคแชมเบอร์นะครับสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วหลังแม้จะมีปัญหาที่เส้นเอ็นมาก่อนนะครับผม ส่วนความพร้อมของนักเตะทีมเอเวอร์ตันนั้นนะครับเชมุสโคลแมนนะครับเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมได้นะครับจึงไม่น่าจะได้ลงเล่นช่วงเย็นนี้นะครับอิดิซ่ากานาเกนะครับพร้อมลงเล่นช่วงเย็นนี้นะครับอันเดโกเมสมีปัญหาที่น่องนะครับเดเล่อันลี่มีปัญหาที่โคนขาหนีบนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูทางด้านข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ This is Anfield กันบ้างนะครับ This is Anfield นะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงทีมลิเวอร์พูลนะครับที่น่าจะใช้ช่วงเย็นนี้ไว้ด้วยกัน2 line up นะครับ line up ที่1นะครับก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยซิมิการ์ฟานไดโคนาเต้และอาโนนะครับกองกลางนะครับประกอบไปด้วยกาเฟนแบร์แม็กอลิสเตอร์โซโบสไตน์นะครับส่วนกองหน้าประกอบไปด้วยดีอาร์โชตาและซาร่านะครับส่วนอีกหนึ่ง line up ที่2นะครับที่ทาง This is Anfield ได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับและคาดการไว้นะครับก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอาริซงนะครับกองหลังนะครับประกอบไปด้วยโกเมสนะครับฟานไดโคนาเต้อาโนนะครับส่วนกองกลางนะครับประกอบไปด้วยโซโบสไลแม็กลิสเตอร์และเอเลียสนะครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยดีอาร์นูเยสและซาร่านะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็น2 line up นะครับที่ทาง This is Anfield ได้คาดการเอาไว้ว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะใช้ในช่วงเย็นนี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเจเกนคล็อปกันบ้างนะครับเจเกนคล็อปนะครับก็ได้ออกมาพูดเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมช่วงเย็นนี้ไว้ดังต่อไปนี้นะครับเรื่องที่1นะครับเจเกนคล็อปเชื่อว่าแม้ว่าเกมเบอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับจะเป็นเกมที่พิเศษและมีความกดดันสูงนะครับแต่เขาก็เชื่อว่านักเตะหน้าใหม่นะครับที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อย่างแม็กลิสเตอร์และโซโบสไลจะสามารถแบกรับความกดดันในเกมช่วงเย็นนี้ได้นะครับเพราะแม็กกาและดอมนั้นมีประสบการณ์ในฟุตบอลโลกและในระดับนานาชาติมาแล้วนะครับนักเตะหน้าใหม่ทุกคนนะครับพร้อมลงเล่นช่วงเย็นนี้แน่นอนนะครับเรื่องที่2นะครับเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าแม้สถิติที่ผ่านมานะครับเขาจะคุมทีมลิเวอร์พูลแพ้ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่สำหรับเขาแล้วนะครับการแพ้ครั้งเดียวก็มากเกินไปอยู่ดีนะครับตอนนี้ทีมเอเวอร์ตันนะครับกลับมาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีอีกครั้งหลังฤดูกาลก่อนนะครับเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับแต่ก็สามารถรอดตกชั้นได้ทีมเอเวอร์ตันนะครับหาวิธีการยิงประตูได้เสมอโดยไม่ต้องครองบอลเยอะนะครับเขาจึงคาดหวังว่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับจะสามารถแย่งบอล2วิ่งโจมตีพื้นที่ด้านหลังของนักเตะทีมเอเวอร์ตันได้นะครับและตั้งแนวรับกันให้ compact ด้วยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังให้ตัวนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเย็นนี้ว่าต้องทำให้ได้นะครับเกมเย็นนี้นะครับจะเป็นเกมที่ยากแน่นอนนะครับเพราะเกมพรีเมียร์ลีกยากเสมอนะครับ เรื่องที่3นะครับคล็อปเปิดเผยว่านักเตะ3คนนะครับที่เขาจะหมุนเวียนส่งลงสนามไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายช่วงที่โรเบิร์ตสันรักษาอาการบาดเจ็บนะครับมีอยู่ด้วยกัน3คนก็คือซิมิการ์ดโจโกเมสและลุคแชมเบอร์นะครับแม้ซิมิการ์ดนะครับจะมีประสบการณ์ในการเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายมากที่สุดใน3คนนี้นะครับแต่ซิมิการ์ดก็ไม่สามารถลงเล่นนะครับได้ทุกนัดได้อยู่ดีนะครับการหมุนเวียนนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เขาจำเป็นต้องทำนะครับและคล็อปก็เชื่อมั่นว่านักเตะดาวรุ่งในทีมลิเวอร์พูลคนอื่นๆนะครับก็มีความสามารถมากพอนะครับที่จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องที่4นะครับคล็อปเปิดเผยว่าเรื่องตำแหน่งการเล่นที่ดีที่สุดของนักเตะลิเวอร์พูลคนนั้นๆนะครับไม่ใช่เรื่องที่เขาให้ความสำคัญในตอนนี้นะครับตอนนี้เขานะครับไม่ได้อยู่ในช่วงของการค้นหาตำแหน่งการเล่นที่ดีที่สุดของนักเตะลิเวอร์พูลแต่อย่างใดนะครับเขาไม่ได้เลือกนักเตะลงสนามด้วยการดูว่านักเตะคนไหนเล่นในตำแหน่งนั้นได้ดีที่สุดนะครับเขาเลือกนักเตะลงสนามตามความเหมาะสมในแต่ละเกมนะครับและระบบการเล่นนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับและเขานะครับก็ยังคงเชื่อว่าแม็กลิสเตอร์สามารถเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 ได้ครับ เรื่องที่5นะครับคล็อปย้ำอีกครั้งว่าเขานั้นนะครับไม่เคยสนใจหรือให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับสถิติที่ดีของเขาในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เลยจริงๆนะครับเขาเข้าใจเป็นอย่างดีว่าเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับนั้นเป็นเกมที่สำคัญและมีความกดดันมากแค่ไหนแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญก็คือการหาวิธีการที่จะทำให้ทีมลิเวอร์พูลพร้อมที่สุดนะครับก่อนลงแข่งนะครับเขานะครับให้ความเคารพทีมเอเวอร์ตันเสมอทีมเอเวอร์ตันตอนนี้เป็นทีมที่ดีจริงๆนะครับนักเตะทีมเอเวอร์ตันหลายคนเริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีและเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเขาจึงหวังว่าทีมลิเวอร์พูลจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากสำหรับทีมเอเวอร์ตันยิ่งถ้าทีมเรานะครับเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสชนะมากเท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวตอนนี้นะครับเรื่องที่6นะครับคล็อปเปิดเผยว่าเขารู้สึกดีใจนะครับที่เห็นฮาวิเอเลียตนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U21 นะครับอีกทั้งยังได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมชาติอีกด้วยตอนนี้นะครับเอเลียตกำลังอยู่ในเส้นทางของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับซึ่งเขาก็เชื่อว่าเอเลียตกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับเขานะครับเข้าใจดีว่าเอเลียตนั้นต้องรู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างแน่นอนนะครับหลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมชาติและทำให้ครอบครัวรู้สึกภูมิใจในตัวเขาได้นะครับแต่เขานะครับก็อยากเตือนเอเลียตว่าเอเลียตต้องพัฒนาตัวเองต่อไปอยู่ดีเพราะการพัฒนาตัวเองนะครับคือเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตเอเลียตนะครับยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้และพัฒนาอีกมากมายซึ่งเขานะครับจะเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยช่วยเหลือเอเลียตในเรื่องนี้เองนะครับเรื่องที่7นะครับคล็อปค่อนข้างพอใจที่ครั้งนี้ทีมลิเวอร์พูล จัดการพานักเตะอเมริกาใต้นะครับที่ไปเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองกลับมาที่ลิเวอร์พูลเร็วกว่าเดิมนะครับครั้งนี้ลิเวอร์พูลเลิกใช้บริการเครื่องบินพาณิชย์นะครับในการพานักเตะกลับมานะครับแต่ไปใช้บริการเครื่องบินในระดับที่ดีกว่าเชิงพาณิชย์นะครับโดยนำนักเตะอเมริกาใต้ทั้งหมดมารวมตัวกันในเครื่องบินเดียวนะครับด้วยการไปรับพวกนักเตะอเมริกาใต้จากทุกที่นะครับที่พวกเขาลงเล่นนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับเมื่อนักเตะลิเวอร์พูลจากอเมริกาใต้ถึงเมืองลิเวอร์พูลเร็วกว่าครั้งก่อนนะครับเพราะบินตรงมาที่ลิเวอร์พูลเลยนะครับแม้จะมีนะครับราคาค่าบริการค่อนข้างแพงก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเกมเย็นนี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาสรุปเรื่องโรเบิร์ตสันนะครับจากข้อมูลของนักข่าวสายหงส์ tier 1กันนะครับมาเริ่มกันที่พอจอยนะครับพอจอยนักข่าวสายหงส์ tier 1จากเดอะไทม์นะครับก็ได้ออกมาสรุปเรื่องของโรเบิร์ตสันไว้ว่าสรุปแล้วนะครับโรเบิร์ตสันต้องพักรักษาตัวประมาณ12สัปดาห์หรือ3เดือนนะครับหลังการผ่าตัดนะครับการผ่าตัดคือวิธีการรักษาที่ดีที่สุดในเคสนี้นะครับ ด้านเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวสายหงส์นะครับจากทางเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมาสรุปเพิ่มเติมว่าหากเลือกใช้วิธีนะครับไม่เข้ารับการผ่าตัดโรเบิร์ตสันนะครับก็จะใช้เวลาในการพักรักษาตัวประมาณ4สัปดาห์นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงนะครับที่หัวไหล่นะครับจะบาดเจ็บอีกครั้งนะครับการผ่าตัดนะครับจะมีขึ้นช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับโรเบิร์ตสันนะครับจะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในปี 2024 นะครับและเขาจะพลาดการลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลแข่งกับทีมใหญ่ถึง3ทีมเลยทีเดียวนะครับได้แก่นัดเจอทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนัดเจอทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนัดเจอทีมอาร์เซนอลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับหลังโรเบิร์ตสันนะครับรู้ตัวแล้วว่าต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับและรักษาตัวประมาณ3เดือนนะครับโรเบิร์ตสันก็ได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านอินสตาแกรมนะครับฝากไปถึงแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมไว้ว่าเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ข่าวที่ได้หวังเอาไว้เลยตอนนี้โฟกัสทั้งหมดนะครับไปอยู่ที่การรักษาตัวแล้วเขาหวังว่าจะกลับมาลงสนามให้ได้เร็วที่สุดนะครับเขาขอขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจและขอให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆในเกมเย็นนี้ครับนี่ก็เป็นข้อความล่าสุดนะครับของโรเบิร์ตสันนะครับหลังได้รับการยืนยันแล้วว่าต้องเข้ารับการผ่าตัดนะฮะ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับซึ่งผมก็ต้องขอย้ำเหมือนเช่นเคยนะครับเพราะว่าฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับผมแหล่งข่าวที่1นะครับก็คือคริสเตียนโฟกครับคริสเตียนโฟกนะครับหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลนะครับของ Sport Bild ซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 370,000 คนนะครับก็ได้ออกมาเขียนนะครับบทความนะครับผ่านทางเว็บไซต์ Caught Offside ไว้ว่านะครับตอนนี้นะครับเจอร์เกนคล็อปป์และยอร์กชมัตเคผอ.กีฬาของทีมลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูนักเตะในลีกบุนเดสลีกาอีกครั้งนะครับซึ่งการจับตาดูนักเตะในลีกบุนเดสลีกาครั้งนี้ได้สร้างความลำบากใจให้กับทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะลิเวอร์พูลนั้นสนใจจามาล มูเซียล่าเป็นอย่างมากนะครับหลังจากทีมลิเวอร์พูลนะครับพลาดไม่ได้ตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องการพลาดคว้าตัวนักเตะจากลีกบุนเดสลีกาที่เคยฝึกในประเทศอังกฤษอีกแล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับรู้เป็นอย่างดีว่าตอนนี้เอเย่นของมูเซล่าจะไม่คุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทีมบาเยิร์นมิวนิกอีกแล้วในฤดูกาลนี้นะครับสัญญาฉบับปัจจุบันของมูเซล่าจะหมดลงในปี 2026 นะครับทางฝั่งมูเซล่าเองนะครับก็ต้องการให้ทางบาเยิร์นมิวนิกการันตีเรื่องอนาคตในทีมของเขาก่อนนะครับอีกทั้งนะครับก็ต้องการเงินเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2 เท่านะครับปัจจุบันมูเซล่ารับค่าเหนื่อยประมาณ 8 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 6.9 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับคริสเตียนฟอล์กนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับมีลู่ทางในการคว้าตัวมูเซล่าไปร่วมทีมได้นะครับขอแค่ลิเวอร์พูลเพิ่มค่าเหนื่อยให้มูเซล่าเป็น 2 เท่าจากค่าเหนื่อยเดิมนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางคริสเตียนฟอล์กนะครับผม แหล่งข่าวที่2นะครับวอลเตอร์เดมัจโจนะครับวอลเตอร์เดมัจโจนะครับนักข่าวชาวอิตาลีที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในภาพนี้นะครับเป็นสายข่าวทีมนาโปลีนะครับก็ได้ออกมาอ้างผ่านทางรายการเทเลโวเมโลว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับวิกตอร์โอซิมเฮนได้แล้วนะครับเหลือแค่ตกลงเรื่องเงินค่าตัวกับทีมนาโปลีให้ได้เท่านั้นนะครับและนี่คือเหตุผลที่ทำให้โอซิมเฮนไม่ยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมนาโปลีนะครับวิกตอร์นะครับเดมาโจจึงหวังว่านะครับประธานสโมสรนาโปลีนะครับจะพยายามรั้งนะครับโอซิมเฮนไว้กับทีมให้ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลนะครับที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ